พวกเราเคยสงสัยไหมว่าทำไมโคมไฟ LED เนี่ยมันประหยัดจริง แต่บางทีอ่ะมันเสียบ่อย ไฟ LED บางประเภทนะครับที่ติด outdoor เช่นโคมไฟถนนหรือว่าสปอตไลท์เนี่ยบางทีเขาติด outdoor และติดในที่สูง มันเกิดการกระพริบหรือเกิดการพังที่เร็วกว่าที่ควรจะเป็น สาเหตุหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเนื่องด้วยจากบางทีอ่ะไม่มีการป้องกันภายใน เช่น ราคาถูกบางที่ยิ่งเป็นชิป onboard ภายในไม่มี driver ในตัว เป็นชิปที่ onboard และมีตัวอิเล็กทรอนิกส์อยู่ พอเวลาไฟกระชากหรือเวลาฟ้าลงอ่ะก็อาจจะพังได้ง่าย ถ้าเกิดว่าเป็นโคมไฟ LED ที่มี driver หรือหม้อแปลงเนี่ยมันแปลงไฟจาก 1 เฟสก็คือ 220 โวลต์เนี่ยมาเข้าตัว driver ก่อน แล้วแปลงเป็นกระแสตรงให้กับชุดหลอดของ LED แต่นี้วิธีป้องกันอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นได้ ก็คือเราต้องใส่ Surge Protection อย่างเช่น Surge Protection เนี่ยก็จะมีแบบ 10 กิโลโวลต์หรือว่า 10,000 โวลต์เราสามารถใส่เสริมเข้าไปในโคมไฟที่ติดภายนอก ไม่ว่าจะเป็นในโรงงานหรือโคมไฟถนนตามหมู่บ้านก็ตาม เวลาไฟถนนบางประเภทเนี่ยที่เขากระพริบกระพริบกระพริบแบบไฟ AC เขาไม่ได้มีปัญหา แต่ว่าเขาไม่มีตัวป้องกัน Surge Protection เนี่ยพอเวลาฟ้าผ่าแรงๆ หรือเวลาฟ้าลงเนี่ยเรามองไม่เห็นหรอกบางทีมันเข้าไปที่ตัวโคมไฟหรือที่ตัว driver มันทำการสวิง เพราะฉะนั้นวิธีแก้ง่ายๆส่วนหนึ่งที่เราสามารถช่วยได้เบื้องต้นก็คือการใส่ Surge Protection เข้าไป ไม่ว่าจะเป็น 20 kV หรือว่าจะเป็น 10 kV มันก็สามารถต่อขนานเข้าไปได้เลย ต่อขนานยังไง อย่าง Input เนี่ยก็จะมีสีบอกใช่ไหมครับ line neutral แล้วก็ ground ต่อตามสีโดยตรงเลยแต่ผมจะทำการต่อให้ดูนะครับ เรามีตัว Surge Protection 1 ตัว แล้วก็โคมไฟที่เราจะต้องต่อ เราก็แค่ต่อร่วมหรือต่อขนานเข้าไปด้วยกัน เวลาเราซื้อ Surge Protection เนี่ยเราก็ดูวงจรดูผล test ผลแลบอ่ะไม่ใช่แบบว่าอะไรก็ไม่รู้ไม่มียี่ห้อ เราก็ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า บางยี่ห้อเขาจะมีไฟแสดงสถานะบอกตัวเนี้ยมันทำงานการต่อขนานเข้าไปเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้หมุดย้ำหรือว่าเทปละลาย บางทีช่างอ่ะบางคนอ่ะเขาก็ไม่ต่อเขาไม่เข้าใจว่าช่วยเกี่ยวกับการกระชากของไฟที่เกิดขึ้นได้ ไฟที่เกิดขึ้นจากฟ้าผ่ากาวก็ควรต่อด้วยนะครับ ไม่งั้นก็จะไม่มีทางลง เพราะว่าแต่ละเสาไฟฟ้าว่าในโรงงานเนี่ยเขาจะมีแท่งกาวหลอดอยู่ที่เสาไฟฟ้าอยู่แล้ว ก็ให้เราต่อกาวด้วยนิดนึงปลอดภัยด้วยเวลาไฟรั่วไฟกระชากเราก็ทำการลองเสียบไฟดู พอเราเสียบไฟเนี่ยเห็นไหมที่ตัว Surge Protection บางรุ่นนะทีก็จะมีไฟโชว์สถานะ ถ้าเกรดดีๆหน่อยหรือว่าของดีหน่อยจะมี Surge Protection อยู่ที่ตัว driver อยู่แล้วประมาณ 4 กิโลโวลต์หรือว่า 6 กิโลโวลต์ตัวนี้จะเป็นตัวเสริม ถ้าเกิดต่อขนานเนี่ย surge พังโคมไฟยังคงทำงานได้อยู่ ค่อยเช็คสถานะหรือว่ามาดูแล้วก็เปลี่ยนตัว surge อย่างเดียว แต่ถ้าเกิดเป็นต่ออนุกรมเนี่ยถ้าเกิดฟ้าลงหรือตัว Surge Protection พังเนี่ยโคมไฟก็จะดับไปด้วย เราก็ต้องทำการ maintenance ด้วยการเปลี่ยน Surge Protection เพื่อป้องกันชุดหลอดไฟเนี่ยที่จะเสียได้ หากใครมีปัญหาหรือสงสัยเกี่ยวกับ Surge Protection หรือตัวป้องกันโคมไฟ เพื่อยืดอายุการใช้งานโคมไฟของคุณ สามารถทักมาปรึกษาได้นะครับ
BNT LED Lighting Thailand.